อันนี้คือต้นมะเขือเทศ เรามาแหวกดงต้นมะเขือเทศนะคะ นี่ปลูกในล้อยางแล้วมันก็ออกมาด้านนอกเลย นี่มันหลุดมาด้านนอกนะคะ ดูซิดูซินี่หนึ่งก็ นี่ นี่ว้ายมันแดงแล้ว เย้นะคะ ก็ เป็นอะไรที่ภูมิใจนะคะ นี่นี่นี่อุ้ยดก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 นะคะ พี่น้อง นี่มาดามหลินชอบกินมะเขือเทศนะคะ ยิ่งถ้ามันแบบ ช่ำๆเนาะสีแดงแล้วเนาะ เราก็เอามาสไลด์บางๆนะคะ เนี่ยมันขึ้นดอกดกนี่ในล้อยางเนี่ยปลูกไว้นะคะ ปลูกต้นหอมด้วยนะคะ ผสมผสานเนาะ อันนี้ก็ใช่นะเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหม นี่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  โอ้ย นี่แหละค่ะ ปลูกผักนะปลูกในกระถางก็ได้อุ้ยนี่นี่ต่อช่อเริ่มเลยนี่นี่ โอ้ยติดหนักหนักนี่นี่นี่โอ้ยนั่นนั่นนั่น ดูสิดูสิ นี่นี่ลูกก็น้อยก็น้อยก็กำลังจะตามมาดอกออกดกมากเลยนะคะ ดินในกระถางเนี่ยเป็นดินหมักนะคะ มาจากการที่เราหมักเศษอาหารที่เราทานเหลือเนาะนี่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  โอ้นี่นี่นี่ โอ้ยมะเขือเทศฝีมือปลอดสารพิษนะคะเนี่ย ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆด้วยนะคะ เกิดจากนา หมักเศษอาหารนะคะ แล้วก็ใบไม้แห้งนะคะ นี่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  โอ้ยนอนนอนนอนน เดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวเกิดมันเน่าคาต้น นี่กำลังติดช่อดอกใหม่อีกนู่นตุ้มตุ้มเลยนะคะ ตุ้ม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 นะคะ พี่น้อง นี่โอ้โหนี่นี่นี่ทีนี้ละ มีเป็นกิโลค่ะมีกิโล นี่เดี๋ยวเราต้องเก็บลูกที่มันแดงแล้วนะคะ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆนะ ซ่อนนะคะแอบซ่อนนี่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  ขออภัยนะคะ นี่ไง ยังก็ไข่ไก่เลยโอ้ยนั่นนั่น โอ้ยนี่นี่นี่ มาแล้วมาแล้ว ช่ำๆได้หนึ่งลูกนะคะที่แดงแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปวางทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะแดงค่อยๆแดงขึ้นมาเองเนาะ อันนี้คือเขาสุกแล้วนะคะ มีอีกไหมมีอีกไหมข้างใน เผื่อตกหล่นเนาะต้องพยายามใช้สายตาแบบ และมือแหวกนะคะ ก็ สองกระถางล้อยางนะคะแล้วแบบ เขาก็ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ บานนะคะอันนี้คือต้นผักชยานะ ปลูกร่วมกันผสมผสานค่ะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ โอ้มันดกมากจริงๆนะคะฤดูกาลนี้ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆพามาชมสวน มะเขือเทศในล้อยาง เดี๋ยวรอนะคะ ทยอยสุกออกมานะ เราก็จะมี พืชผักปลอดสารพิษ กินนะคะ อันนี้กินเป็นแบบผลไม้ได้เลยนะเนี่ย หรือจะเอาไปใส่ส้มตำก็ได้นะ จุดเริ่มต้นคือซื้อมา1ถุงนะคะ จากรถพุ่มพวงแล้วเราก็เอา เมล็ดข้างในมันเนาะ แต่เราต้องเลือกลูกที่มันแดงฉ่ำนะคะ แล้วเมล็ดข้างในมันอะมาโยนในกระถางล้อยางเลยนะคะ นี่ เห็นไหม ผักชายานี้ก็เป็นผักพันธุ์ตัวผู้เนาะ เดี๋ยวไปดูนะคะ ไปดูด้านหน้านะคะ นี่คือบริเวณด้านหน้า ก็จะตีไม้ไว้เป็นกรอบนะคะ ดินมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็เอาฟางมาคลุม นี่คืออัญชันนะคะ ส่วนหน้าบ้านนู้น แล้วก็นี่อีกกอหนึ่งนะคะ เห็นไหม ยังก็ไข่ไก่ <laughs> ใหญ่เบ้อเร่อเริ่มเลยนะลูก เดี๋ยวรอมันสีชมพูออกเรื่อยๆแบบลูกนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บอีกนะคะ ตอนนี้เขาเป่งนะคะ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะเลยนะคะ นี่ให้ดู เห็นไหม ใหญ่โพดโพดเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเหลือง <coughs> มะเขือเหลืองก็ติดดอกติดลูกเยอะเลยเนี่ย เห็นไหม มะเขือลายนะคะ เนี่ย พอแก่จัดมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ เอ๊ะ มีลูกเหลืองๆให้เห็นแล้วหรือยังวะ ลูกเหลืองเราก็เอาไปทำพันธุ์ต่อได้นะ นี่แหละค่ะ ชีวิตชนบทนะคะ มีดอกไม้ไหว้พระ ดอกบานเย็นสีขาวนะคะ อัญชันก็ไว้ทำเป็น